ธัมมาวุโธวาท หลวงปู่สาครธัมมาวุโธ วัดเวฬุวัน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี แสดงธรรมเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราต้องกลับไปที่ประเพณี กลับไปที่ธรรมเนียมปฏิบัติในครั้งก่อน แล้วเราจะไม่หลงทาง คนที่เป็นบริษัทสี่ จะต้องมีศีลมีสมาธิมีปัญญา รอบรู้กับสรรพสิ่งทั้งหลาย อย่างน้อยก็ทำลายตัวอาสวะกิเลส คือสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาส หมายความว่าเป็นพระ เป็นพระอริยบุคคล หรือเป็นพระสงฆ์สาวก หรือเป็นพระสงฆ์ที่ไม่ใช่สาวก มันมีธรรมเนียม มีประเพณีปฏิบัติกันอยู่
การสร้างวัดสร้างคน คนที่จะมาอยู่เสียสละ คนที่จะมาอยู่อบรมสั่งสอนตัวเอง อย่างสมัยก่อนพวกเราจะแสวงหาครูบาอาจารย์ ที่จะมาอบรมสั่งสอนตัวเอง เพราะเฉพาะตัวเองจริงๆ มันสอนไปในทางที่ทิฏฐิมานะอาสวะกิเลส มันไม่ได้มาบั่นทอนทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสเฉพาะตัวเองจริงๆ ฉะนั้นจะต้องหาครูบาอาจารย์ หาเครื่องไม้เครื่องมือหา อย่างตัวอย่าง ไม้ทั้งป่า แล้วเราจะต้องหาลงเลื่อย ที่เอาเข้าไปแปรรูป พอแปรรูปออกมาแล้วก็ต้องมาทำผ่านกระบวนการ ถึงจะเป็นกระดานที่น่านั่งน่านอน แต่ถ้าไม่ผ่านกระบวนการอย่างนั้นบัด ไม้ดุนดุน ก็คือไม้ดุนดุนนั่นจะเป็นไม้เนื้ออ่อนเนื้อแข็งก็คือไม้ดุนดุน เมื่อไม่ได้ผ่านกระบวนการ พระเณรก็เหมือนกัน ต้องไปผ่านกระบวนการอบรมสั่งสอน จากครูบาอาจารย์ แต่ครูบาอาจารย์ก็อบรมสั่งสอน แต่ตัวเองรับไหม คำสั่งสอนของครูบาอาจารย์ ตัวเองไม่รับ เอาทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสของตัวเองมาเป็นตัวนำในการปฏิบัติ มันก็ได้แบบตัวเองนั่นแหละ แต่นิสัยของครูบาอาจารย์ไม่มี ไม่มีนิสัยของครูบาอาจารย์ ฉะนั้นคำว่าขอนิสัยขอนิสัย ก็คือ จะมาขอถือนิสัยให้มันเป็นอย่างอาจารย์ ดูที่อาจารย์ทำงานวันวัน งานวัดก็ไม่ได้ขาดงานราษฎร์ก็ไม่ได้เสีย ยังไปเที่ยวป่าเที่ยวเปยแต่กลับมาให้มันทันกับเวลา มีอยู่ตั้งแต่เราไปดูช้างมานี่รู้สึกว่าจะมีอยู่ครั้งหรือสองครั้ง ที่ถูกช้างมันดักทาง เข้าไปซอยน้ำไหล น้ำมันก็ไหล ช้างมันก็ร้องอยู่รอบทิศเราก็เข้าไป ก็ไปเห็นช้างแต่ว่าช้างมันดัก มันขุดหลุม ลึกลงไปเม็ดกว่าเม็ดกว่า เป็นหลุมเป็นคู่กันตลอดทาง โอ้ ช้างมันวางยาดักเรา ดึงจนสลิงขาด ดึงจนต้นสักโค่น ดึงสลิงขึ้น วันนี้ถอยก็ถอยไม่ได้ สลิงหลังก็ไม่มีอีก ต้องเดินหน้าอย่างเดียวเดินหน้าก็ถอยไม่ได้เดินหน้าก็ ดึงเดินหน้าไปจนกระทั่งว่าไปได้ต้นไม้ ดึงให้ช้างมันหนีจากทาง ขึ้นไปบนบกถึงออกมาได้ สลิงขาดไปสองท่อนมั้ง กลับมาถึงนี่เกือบสี่ทุ่ม สามทุ่มกว่า มันมีเที่ยวหนึ่งที่มันขวางทางเรา มันมายืนขวางทางอยู่เฉยๆ จนกระทั่งจะหกโมงจะทุ่มหนึ่ง มันมายืนขวางทางอยู่นะ เราตะโกนบอกว่าพี่ไอ้เดี๋ยวเราจะกลับวัดไปมันจะไม่ทันศาลาเขา มันก็เฉย พอถมก็เลยบอกว่าไปเลย ไป ไปตาหามันนี่แหละไปเรื่อยๆขยับขยับรถเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆไป มันเดินพอมันเดินมา มันก็เดินออกไปขอบทางด้านขวา แล้วก็ไปขอบทางด้านซ้าย ไปเสมอมันแล้วบัดนี้เลยเร่งรถหนีมัน มันยืนขวางทางแล้ว ตอนนั้นเที่ยวนี้ยังมาทันเวลาสองทุ่มสองทุ่ม สองทุ่มพอดี เที่ยวที่มันยืนขวางทางแล้ว แต่เที่ยวมันขุดหลุมนั้น มาไม่ทันเวลา จนสามทุ่ม กว่าจะมาถึง อย่างการไปแก้น้ำข้างบน ไม่รู้เป็นไง ไปแก้อยู่สองวันสามวันกว่าจะเสร็จ การทำงาน คือเราหวังประโยชน์ของมหาชนเป็นหลัก หวังประโยชน์ในอนาคตข้างหน้าเป็นหลัก เฉพาะตัวของเรา มันก็อยู่ได้สบายอยู่แล้ว แต่อนาคตข้างหน้าคนจะอยู่ยังไง พระเณรจะอยู่ยังไง เรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วย นี่คือปัญหาข้างหน้า เราถึงคิดทำโครงการ พระเล็กเณรน้อย รักษาพยาบาล ทำมาสิบกว่าปี แล้วใครจะมาต่อรับไม้ต่อไป ก็ถึงได้คุยกันกับทางกระทรวง กระทรวงเขาก็เลยไปรับไม้ต่อ แต่บัดนี้มันเป็นระหว่างกันกำลังถ่ายไม้ กันอยู่ มันก็ต้องลำบากหน่อย การที่จะ ทำงานในอนาคตข้างหน้า ดูซิว่า สองร้อย สี่สิบสอง ปี สองร้อยสี่สิบสาม ปี ทางรัฐบาลยังไม่เคยออกมาดูแล เรื่องสุขภาพพระเณร เพิ่งมีเป็นครั้งแรก เป็นมติครม.แล้วก็เป็นมติมหาเถรสมาคม ที่มาเซ็น เอ็ม โอ ยู กันเมื่อปี หกเจ็ด วันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ หกเจ็ด เป็นครั้งแรก ของรัตนโกสินทร์ เมื่อเป็นครั้งแรกแบบนั้นแล้วบัดนี้มันก็ต้องมาทำขบวนการให้มันเข้าไป ทั้งหมด จนกว่าขบวนการมันจะเสร็จ มันก็ต้องมีเวลา สำหรับการทำงาน เราก็ทำไปเท่าที่เรามีกำลังพอที่ทำได้ แต่ปัญหาการ เป็นตัวแทน ของบริษัทสี่ เราจะทำยังไงที่จะเป็นตัวแทนของบริษัทสี่ได้ ไปดูศาสนิกอื่นเขาดูสิ เขาทำตัวเหมือนกับศาสนิก ชาวพุทธไหม เขามีความเข้มแข็ง เขามีระเบียบเขามีกติกา แต่ศาสนิกชาวพุทธนี่ มีแต่ว่าตามทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสของตัวเอง ไม่ได้คิดถึงเรื่อง ที่จะอยู่ไปในอนาคตข้างหน้าในการเป็นตัวแทนของบริษัทสี่ ในการเป็นตัวแทนบริษัทสี่นั้นจะต้องทำตัวแบบไหน ถึงจะเป็นตัวแทนของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ถึงจะเป็นตัวแทนของอุบาสกอุบาสิกา ลองคิดดูแล้วเนี่ย มันมีไหม คนที่จะพอเป็น คติเตือนใจเรา ที่จะพอเป็นสหธรรมิกกับเรา ที่เป็นไปกับศีลธรรมเป็นไปกับข้อปฏิบัติต่างๆ นี่มันน่าคิดเหมือนกันนะ อย่างเราไปฟังคนในป่าเขาคุยกัน การแสดงออกของพระเณรหรือของผู้ปฏิบัติทุกวันนี้ มันไม่เหมือนกับครั้งก่อนๆเขาว่า ครั้งก่อนๆเขาจะยึดหลัก ธรรมหลักวินัยเป็นหลัก อย่างการเดินทาง เขาจะต้องมีปัสสาสมณะ มีพระอุปถาก แล้วก็มี พระวินัยธร ในการเดินทาง ดังนั้นจะต้อง รู้จักธรรมวินัย ถึงได้ว่าพระวินัยธร จะต้องแตกฉานในพระธรรมวินัย ข้อปฏิบัติต่างๆในจารีตประเพณีต่างๆ ธรรมเนียมประเพณีปฏิบัติ คนในป่าเขาคุยกัน เราฟังเข้ามาแล้วก็ อันนี้เราฟังเข้ามาแล้วก็มาเล่าให้ฟังว่ามันใช่ไหม ในสมัยก่อน ที่เขาเดินทางไปไหนมาไหน เขาจะมี ปัสสาสมณะ มีภิกษุอุปถาก แล้วก็มี พระวินัยธร อย่างทุกวันนี้เป็นยังไงบ้าง นั่นพอฟังแต่ละเรื่องแต่ละอะไรต่ออะไรต่างๆพวกนี้ มัน ฟังคนในป่าเขาคุยกัน ก็เลยมาเล่าให้ฟังว่า มันน่าคิดไหม ความเป็นอยู่ต่างๆของบริษัทสี่ มันอยู่ตามพระธรรมวินัยไหม มันอยู่ตามข้อปฏิบัติ ที่จะนำพาตัวเองให้ข้ามวัฏฏะไหม นั่น หรือเราอยู่ไปอย่างนั้นแหละ ภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกา ที่เรียกว่าบริษัทสี่ เป็นตัวแทนของเราตถาคต เรายกมอบ พระศาสนาเนี่ยไว้กับบริษัทสี่ ศาสนาของเราจะเจริญรุ่งเรืองก็เพราะบริษัทสี่ ศาสนาของเราจะเสื่อมก็เพราะบริษัทสี่ เป็นยังไง เรามาวิเคราะห์เรามาทำความเข้าใจกันดู คนที่เป็นบริษัทสี่จะต้องมีศีลมีสมาธิมีปัญญา รอบรู้กับสรรพสิ่งทั้งหลาย อย่างน้อยก็ทำลายตัวอาสวะกิเลสคือสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉา ศีลพัตตปรมาสนั่น หมายความว่าเป็นพระ เป็นพระอริยบุคคล หรือเป็นพระสงฆ์สาวก หรือเป็นพระสงฆ์ที่ไม่ใช่สาวก มันมีธรรมเนียมมีประเพณีปฏิบัติกันอยู่ แนวทางการปฏิบัติของแต่ละ ประเภท ฉะนั้นเรามาศึกษาธรรมะคำสั่งสอนของผู้เจ้าเราต้องกลับไปที่ประเพณี กลับไปที่ธรรมเนียมปฏิบัติในครั้งก่อน แล้วเราจะไม่หลงทาง ในทุกวันนี้มันหลงทางก็เพราะเหตุที่ว่ามันไม่กลับไปหาธรรมเนียมปฏิบัติแต่สมัยก่อน ถ้าเรากลับไปหาธรรมเนียมปฏิบัติในสมัยก่อนนั้นแล้วมันจะไม่หลงทาง นกที่บินไปในอากาศ มันไม่หลงฝูง บริษัทสี่ ที่มีมรรคเป็นทางดำเนิน พระอรหันต์จะไม่สิ้นไปจากโลกนั่น อันนี้เป็นอุทานของผู้เจ้า บทสนทนาระหว่างพระเจ้าปเสนทิโกศลกับพระพุทธเจ้าที่เมืองสาวัตถี ที่เชตวัน พุทธเจ้าบอกว่า ใครก็ตามที่มาปฏิบัติตามแนวทางของมรรค คือศีลสมาธิปัญญา พระอรหันต์จะไม่สิ้นไปจากโลกนั่น ฉะนั้นถึงว่าในภาคปฏิบัติ ที่พวกเราทำกันอยู่ทุกวันนี้ คำว่าศีลคือการสังรวมกายวาจาใจสมาธิคือความตั้งมั่นของใจ เรามีความตั้งมั่นมากน้อยแค่ไหนกับใจของเรา หรือเราเป๋อยู่ตลอดเวลา
ร่วมทำบุญถวายปัจจัยสนับสนุน โครงการของหลวงปู่สาคร ธัมมาวุโธได้ที่ ธนาคารกรุงไทยสาขาทองผาภูมิ เลขที่บัญชี เจ็ด หนึ่ง แปด ศูนย์ สาม หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง